สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับต้อมคาร์แอคชั่นนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สาขาบางบอนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ขออนุญาตมาเสนอนะครับยศยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้คือ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า G นะครับตัวนี้พิเศษคือ Limited นะครับสีม่วงแท้นะครับ สวยมากๆเลยสำหรับรถคันนี้ พาชมรอบคันกันครับว่าสีม่วงสวยขนาดไหนนะครับไม่มีรอยนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับยางใหม่เปลี่ยนให้นะครับ รอบคันนะครับไม่มีรอยนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลย สีม่วงเดิม Limited นะครับตัวนี้ ใครมองหาอยู่สอบถามได้เลยนะครับเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ พร้อมกับของแถมอีกมากมายนะครับติดต่อได้ที่เต็นท์คาร์แอคชั่นได้เลย รอบคันก็จะสวยประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงกันนะ สำหรับรถคันนี้เป็นตัวท็อปสุด Limited นะครับพร้อมกับปุ่ม Push Start นะครับเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ปุ่ม Push Start นะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดปึ๊บแค่ครั้งเดียวนะครับ รถคันนี้ วิ่งมาแค่ สองแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ภายในเดิมหมดนะครับไม่มีแต่งเพิ่มคนใช้เก่าดูแลอย่างดีเลยเกียร์อัตโนมัตินะครับ แอร์ระบบหมุน เดิม เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับเบาะหนังสีดำ นะครับเบาะหนังสีดำ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยการใช้งานนะครับ รถคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆ กระจกไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดห้า G Limited นะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีรอยนะครับไม่มีการปีนฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับประกันตัวถัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไฟไหม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคันนี้ขออนุญาตเสนอราคา สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ รถคันนี้ออกรถฟรีดาวน์สำหรับลูกค้ามีเครดิตดีเช่นเคยนะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงสินค้าใหญ่สินค้าเล็กได้หมดนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ มาดูรถได้ที่สาขาเอกชัยนะครับ บางบอนนะครับ เลยซอยเอกชัย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มานิดนึง แล้วก็เลยวัดบางบอนมานิดเดียวนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตเสนอเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า G Limited สีม่วงสวยๆคันนี้ ขอย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ งวดนะครับ หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบ Limited สีม่วงสวยๆคันนี้ครับ ขอบคุณครับ
On a drug, you got me feeling good, yeah, you got me feeling.